สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยค่ะ วันนี้น้องฝนก็พาเข้าป่านะคะทุกคน ตอนนี้น้องฝนเจอนี่เลย เห็ดซานนะคะเนาะ เห็ดที่มาขึ้นจากกอไผ่นะคะ นี่ใครเคยกินบ้างคะ โอ้โห เห็ดซานสวยมาก เป็นกลุ่มเลยค่ะ วันนี้เรามาหาหลายอย่างเลยนะคะเนาะ แต่ว่าตอนนี้เราเจอเห็ดซานก่อน แล้วก็เดี๋ยวเก็บเห็ดซานไปก่อนนะคะ เห็ดสวยสวย อยู่กับน้ำฝนเนี่ยไม่มีอดนะคะ มีแต่อิ่มแล้วก็จะเพิ่มน้ำหนักอย่างเดียว เพราะว่าหาของป่ากินอะไรต่างๆเนี่ย ชอบชอบชอบเข้าป่ามากเลย ไม่รู้เป็นผู้หญิงที่ชอบลุยป่าอะไรประมาณเนี้ย เห็ดซานมันก็จะมีความหอมมาก แล้วเอาไปแกงกินอ่ะ มันอร่อยมากเลยนะ หอมหอมอ่ะ มันกำลังออกพอดีเลย ก็จะได้ยินเสียงน้องชายกำลังตัดฟางไม้ไผ่อยู่ เพราะว่าเขากำลังจะหารถด่วนนะคะทุกคน ไป เดี๋ยวเราเก็บเห็ดกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวพาไปหาของป่าอีกค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ เก็บไปเลยค่ะ สดๆนะคะ แค่นี้แค่นิดเดียวก็ได้แล้วนั่นน่ะ หนึ่งมื้อเนี่ยเอาไปแกงกินเนี่ยมันกำลังออกพอดีเลยนะคะ เห็ดซานเนี่ยมันจะขึ้นในที่กอไผ่ที่มันอันนี้แล้วนะคะ เนาะ กอไผ่ที่มันตายปีที่แล้วค่ะ โอ้โห ใบใหญ่ๆ สวยๆค่ะ กลิ่นนี่ก็คือไม่ต้องพูดเลยนะคะ หอมมาก เนี่ยได้แล้ว ดีกว่าอยู่บ้านเลยนะเนี่ย อุ้ย ได้เยอะเลย โอ้โห อันนี้รวมเมื่อเช้าด้วย เมื่อเช้าเนี่ยเราเจอเห็ดอันนั้นด้วยนิดนึงนะคะ เต็มตะกร้าเลยค่ะ เดี๋ยวไปหาข้างหน้ากันต่อนะคะ ดูแล้วน่าจะมีเยอะเลย เพราะว่าที่นี่อากาศค่อนข้างที่จะชื้นนะคะ ไปกันต่อค่ะ ว้าว เอา ปาต้นยังไงให้มันหล่นกลับมาที่เดิม เราก็ว่า ได้แล้ว เดี๋ยวเราดูข้างบนกันว่ามันเป็นยังไงบ้าง ยากมากเลยนะกระต่ายไผ่เนี่ย คิดว่ามันจะง่ายอ่ะ มันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ เจอรถด่วนแล้วค่ะทุกคน ได้เยอะอยู่นะคะ รถด่วนเนี่ย นี่อยู่ในกระบอกไม้ไผ่นะคะ นี่เลย มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าใครเคยกินบ้างรถด่วนเนี่ย น่าจะรู้จักอยู่นะ หนูว่าพี่ๆทุกคนก็น่าจะรู้จักนะคะ แล้วก็มันมีฝั่งนี้สองอัน วันนี้หาได้แล้ว ตอนแรกว่าจะไม่ได้สักอีกนะเนี่ย โอ้โห เต็มเลย ให้มันได้หนึ่งมื้อก็พอนะคะ วันนี้เนี่ยไม่เอาอะไรมาก เพราะว่ายุงมันมีมาเยอะเหลือเกิน ไม่ไหวอ่ะ อยู่ในป่าเมื่อเช้าเนี่ย ลืมเอาอันนี้มาด้วยอ่ะ ลืมเอายากายุงมา โอ้โห รถด่วนเยอะทุกคน เยอะเลย เนี่ย มันจะเป็นตัวแบบนี้ เด้งตึงเด้งตึง <laughs> ไม่รู้ว่าใครกลัวหนอนบ้าง ว้าว เก็บไปก่อน รีบเก็บแล้วก็รีบไป ไม่อยากอยู่นาน เดี๋ยวจะเป็นไข้เลือดออกไม่คุ้มเลยนะเนี่ย วันนี้ก็คือไม่ได้ทามาเลย เจอวันนี้นะคะทุกคน เยอะมากเลยจริงๆ ดูเต็มเลยนะคะเนาะ เหมือนกับว่ามาเพาะไว้แบบนั้นนะคะ แต่ที่จริงไม่ใช่นะคะ ดูน้องฝนว่าถ้าน้องฝนเก็บอันนี้ไปตะกร้าหนึ่งก็คือเต็มแล้วนะคะ ถ้าเก็บทั้งหมดไปกองหนึ่งเนี่ยน่าจะเต็มหมดแล้วแหละ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็มาสวยมากเลยค่ะ โอ้โห คือแบบสวย น้องฝนพูดได้คำเดียวว่าสวย โชคดี โชคดีค่ะ วันนี้เห็ดสวยมาก เราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะทุกคน วันนี้ได้สองอย่างเลย ได้เห็ดกับได้รถด่วนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องฝนด้วยนะ กลับแล้วค่ะ ร้อนมากไม่ไหว อยู่เยอะมากเลยจริงๆ กลับบ้านแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ